สิเว้า บ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน ถูกวิชามารตบตา ถือเข้ามาสัญญาจนน้ำตาหง ย้อนว่าฮักเขาหลาย งมงายให้ใจบ่จง เขาถิ่มได้แต่ยืนงง ปานไก่ตาแตก
เอ่อเขาจัดส่วนมันก่อนดีกว่า
เอาจั่งใดครับอาจารย์อาจารย์บอกน้องเขาเลย
อ่า เดี๋ยวลองเปิดไอ้ นึงหันมาท่อนแรก เจ็บจนน้ำตาเหีย เสียอาการเสีย
เจ็บจนน้ำตาเหีย เสียอาการเสียหลัก ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด บ่คิดหัวสิปลงเขา
โอเคมา แต่ว่าอ่า คำว่าเจ็บตัวแรกอะนะเจ็บลองลองเจ็บแบบบาดๆได้ป่ะ
เจ็บ
อ่าคือแบบตอนเนี้ย
เจ็บ
เออตอนเนี้ย ตัวคล้ายๆตัวกระแทกออกมาโพด
ครับ
คือแรกๆปุ๊บเอ้ยกูเจ็บนะเว้ยคือแบบ มันสิอยู่ในอาการแบบ คือตอนนี้มันสิต่อยเขาแล้วนะ แต่คำว่าเจ็บของเขาคือแบบเจ็บเจ็บแบบบาดๆอะ เจ็บอาการเอ้ยเจ็บจนน้ำตาเหียเสียอาการเสียหลัก มันยังมันยังหนุ่มอยู่ อ่า ทุ่มจนเบิดหน้าตัก หักแต่เจ้า แห้งเว้ากะแห้งงึด แห้งเนี่ยล่ำเข้ามานิดนึง
ครับ
อ่าลองลองดูลอง
แฮ่ง แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
สมมติว่าอ่า ลองมาทั้งตั้งแต่เจ็บมาเลย
เจ็บจนน้ำ เจ็บจนน้ำตาเหีย
อ่าอ่า
เสียการเสียหลัก
อืม
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
อืม
แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
ให้เป็นแบบแห้งเว้ากะแห้งงึด
แฮ่งเว้า แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
อ่าเธอให้มันเออ แห้งเว้ากะแห้งงึด
แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
อ่าคือแบบเขาสิล่ำเข้ามาหน่อยตอนนี้คือแบบ
บ่คิด
ตอนนี้มันที่เป็นแห้งเว้ากะแห้งงึดมันที่เป็นจังซี่ให้ให้คำว่าแห้งเนี่ย ล่ำหน้าเข้ามา หักแต่เจ้า แห้งเว้ากะแห้งงึดจังซี่นะ
ครับ
หักแต่เจ้าหนึ่งแห้งเว้ากะแห้งงึด ฮัก
แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
อ่า
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
หนึ่ง
แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
เออแห้งเว้ากะแห้งงึดมันสิแบ่งมันสิแบ่งกันอยู่ได้บัดแห้งเว้ากะ แห้งเว้ากะ
เว้าก็แฮ่งงึด
อ่าแห้งเว้ากะแห้งงึด แห้งเว้ากะแห้งงึดอ่า
แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
คือคำว่าแห้งเนี่ยมันมันสีทางออกไปอีกน้อยหนึ่ง
ครับ แฮ่งเว้าก็แฮ่งงึด
เออนั่นแหละแบบนั้นนะ อ่ะลองลองมา ลองเข้ากับดนตรีดู
ครับ
เจ็บจนน้ำตาเหีย เสียอาการเสียหลัก ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่ะเดี๋ยวตาตรงนี้นะให้เป็นเป็นแบบ
บ่คิด
ตอนนี้ตัวรองซะแหงเว้ากับแหงงึดมันสิไปเว้นอยู่แมันบ่
ครับ
บ่ต้องเว้นแหงเว้ากับแหงงึด
แฮงเว้าก็แฮงงึด
เออแหงเว้ากับแหงงึดเห็นบ่
แฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่าเบิ่งจังหวะตกมันเด้อจะปะหากแต่เจ้าหนึ่งแหงเว้ากะกะตัวที่กะตัวที่สองนี่ตกพอดี
ครับ
แหงเว้ากะแหงงึด งึดกะตก แหงเว้ากะแหงงึดนะ
แฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่า แหงเว้ากะ
แวะแฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่าแหงเว้ากะแหงงึด แหงเว้ากะแหงงึด
ครับ แฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่า
แฮงเว้าก็แฮงงึด
แหงเว้ากะ
แฮงเว้ากะ
อ่าอ่าลองลองลองแบ่งคำมันเป็นสิแหงเว้ากะ
แฮงงึด แฮงเว้ากะ
แหงงึด
แฮงงึด
อ่า
แฮงเว้ากะแฮงงึด
เออแบบนี้
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่ะลองลองจอมองนี้นะ
จอมอง
เพราะแหงเว้า
ครับ
ให้มันถือก่อนเราค่อยจัดระเบียบนะ
ลองทับลองทับเสียงเก่าเลย
ลองทับอ่าแห้งเว้ากับแห้งงึด ลองไอ
เจ็บจนน้ำตาเหีย เสียอาการเสียหลัก ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด
อ่ะโอเค เกือบถึงแล้วแหงเว้ากับแหงงึด
แฮงเว้าก็แฮง
แหงเว้ากับแหงงึด เว้าสั่นลง
แฮงเว้าก็แฮงงึด
เว้าสั่นลงแหงเว้ากับแหงงึด
แฮงเว้าก็แฮงงึด
โอเคเอาสิ เดี๋ยวเราจะลองทำนี้นะ จัดจัดส่วนประกอบก่อน
เจ็บจนน้ำตาเหีย เสียอาการเสียหลัก ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
ครับ
แหงเว้ากะแหงงึด เปลี่ยนส่วนกัน
อ่ะลองฟังดูนะ
เดี๋ยวไปไปกันลอง
ฮักแต่เจ้า
แหงเว้ากะแหงงึด
เดี๋ยวฟัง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 เสียงอาจารย์ก่อนก็ได้
ครับได้
ให้มันได้ส่วนได้ส่วนก่อน
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
แหงเว้ากะแหงงึด
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
แหงเว้ากะแหงงึด
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก
แหงเว้ากะแหงงึด
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า
โอเค
แฮงเว้ากะแฮงงึด
คือคำว่าเว้าโตมันยาวนะ เอาคำว่าเว้าให้สั้นลง
แฮงแฮงเว้ากะแฮงงึด
แหงเว้ากะ
แฮงเว้ากะแฮงงึด
แหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่าตอนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นเว้าธรรมดาคือแหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่า แหงเว้าแหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่ะ
แฮงเว้ากะแฮงงึด
เดี๋ยวตัวลองลองเกาะเฮาเด้อลองลอง
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่าอ่าเนี่ย
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
อืมถึงแล้ว
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
นิดเดียว
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้าแฮงเว้ากะแฮงงึด
แหงเว้ากะแหงเว้ากะโตแหงกับโต กะ ตก แหงเว้ากะ
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่า แหงเว้ากะแหงแหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด
แหงเว้ากะแหงงึดเอาลองลองสิเบิ่ง
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่าเออลองแบบเนี้ย
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่าลองเบิ่ง
แฮงเว้ากะแฮงงึด
เฮ้แหงเว้ากะแหงงึดเอา
แฮงเว้ากะแฮงงึด
อ่าโตโตกะแหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด
แหงเว้ากะแหงงึดเอาลองลองสิ
แฮงเว้ากะแฮงงึด
ตอนเนี้ยเอ่อเอาเว้าให้สั่นลง โตกะ ทางออกหน่อยหนึ่งแหงเว้ากะแหงงึด
แฮงเว้ากะแฮงงึด แฮงเว้ากะแฮงงึด
แค่มันติดละแต่ว่าอ่ะ
ให้ฟังก่อนมา
เออลองให้อันนี้ก่อน
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
อืม
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด
อืมเดี๋ยวก็ได้
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า แฮงเว้ากะแฮงงึด ฮักแต่เจ้า
อ่ะลองไปตัวอื่นก่อน
เอาจั่งใดอาจารย์เอาลองทับตัวนี้มาก่อนบ่ลอง
อ่า สั้นกันลองทับตัวนี้จน มันสิเสียเวลาว่ะ เอาอันเนี้ย
ครับ
ปล่อยไปก่อนแหละให้เขาลองตัวอื่นไปก่อนว่าเขาสิเขาสิดัดมองใดนะ
ครับอาจารย์
อันนี้ก็เอาเอาเสียงของเขามาต่อไว้
ก่อนบ่
เพื่อสิให้มัน เป็นตัวอย่างนะ
ครับ
อ่า
ให้น้องเขาลองทับด้วยนะอาจารย์
บอให้ไปแถวอื่นก่อนไปหมองอื่นก่อนตอบต่อไปให้จบก่อน ว่าว่าเขาสิแก้จุดใดแล้วก็ค่อยกรอกหูเขาอีกทีนะ
ครับ ลอง
ลองต่อไป
ลองต่ออีกบางอื่นนะ
อ่า บ่คือหัวสิบงเขา
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
บ่คือหัวสิปงเขาอ่ะโอเค
ไผสิเตือนสิเว้า บ่
บ่คือหัวสิปงเขาเอาบ่คือหัวสิปงเขา
บ่คิด บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่ะบ่คือหัวสิปงเขาเอา
บ่คิดหัวสิปงเขา
แต่คำว่าสิ บ่คือหัวสิปงเขา
บ่คิดหัวสิปงเขา
บ่คือหัวสิปงเขาอ่ะส่วน
บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่ะโอเคเอาตรงนี้
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
บ่คือหัวสิเอาหัวสั่นลงอีก บ่คือหัวสิ
บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่าคำว่าหัวน่ะ อ่าหดมันลงอีกจักหน่อย
ครับ
ตอนนี้หัวมันตอนนี้ตัวรองเป็นบ่คือหัวสิปงเขาตัวรองสิอยู่ให้เป็นบ่คือหัวสิปงเขา
บ่คิดหัวสิปงเขา
บ่คือหัวสิปงเออตัวนี้เลย
บ่คิดหัวสิปงเขา
โอเคตัวนี้มา
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่ะแบบเนี้ยส่วนถึกแต่ว่ามั่นใจนิดนึง
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
แน่ อันนั้นเก่า บ่คือหัวสิปงเขา บ่คือหัวสิปงเขาหัวสิปง
ปงเขา บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่า
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
เร่งไปเร่งไปอย่าเร่งอย่าเร่ง
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขา
อ่า โอเคส่วนถึกแล้วแต่ไปไปต่อ
ก็ลองเบาๆลองเบานะ
บ่เป็นหยังเอาส่วนไปก่อน
ลองก่อนนะ
อ่า
ลองวางต่อไปบ่อาจารย์
ก๊อปเจ้าของเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาก๊อปเจ้าของอีก
ครับ
ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด บ่คิดหัวสิปงเขาไผสิเตือนสิเว้า บ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน
ถ้าเป็นจังซี่ล่ะ ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
บ่เอา อ่าลองลองเบิ่งเด้อ
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า แฮงเว้าก็แฮงงึด
แห้งเว้ากะแห้ง
บ่คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้า
บ่เอาหูตรงติดมาเลยนะ
บ่เอาหูตรง เอาติดกันเลยใช่ไหมครับ
อ่าไผสิเตือนสิเว้า
ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
บ่เอาหูตรงทำไมค่อยลากหางนะ
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
แห้งเว้ากะแห้งงึด
บ่คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้า บ่เอาหูตรง
บ่ต้องเว้นเลย ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
สิเว้า เว้าหูตรง ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
อ่า
ทุ่มจนเบิดหน้าตัก ฮักแต่เจ้า
แห้งเว้ากะแห้งงึด
บ่คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง
อ่า
เอาต่อไปวะ
อ่า
บ่คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน ถึกวิชามารตบตา มือเข้ามาสัญญา
โอเค ใช่ปะ เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
ตาหวาน ถูกวิชามารตบตา
อ่า
เจ็บจนน้ำตาหวาน
ถูกอ่าติดมาเลย
ถูกวิชามารตบ
หืมถูกวิชามาร
ถูกวิชามาร
อ่าลากคำว่าถูกไปถูก
ถูกวิชามารตบตา
อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถูกยาว
อ่า เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตาเออนี่แหละ
ตาหวาน วิชามารตบตา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน ถูกวิชามารตบ
ถูกติดมาเลย ถูกลำน้ำ
เจ็บจนน้ำตาหวาน ถูกวิชามารตบ
เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
ครับ คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน ถูกวิชา
นั่นแหละตรงที่ตัวหายใจนั่นแหละคือถูกนะ
คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวาน ถูกวิชามาร
อ่าถูกยัง
ถูกวิชามารตบตา
อ่าประมาณ ถูกวิชามารถูกวิชามาร
ถูกวิชามา
ทำครับ
ถูกวิชามารตบตา
อ่า อ่า มันที่ฝืนๆหน่อยนึง
บ่คิดหัวสิปงเขา ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหว นถูกวิชามารตบ
เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
ตาหวานถูกวิชามารอ่าถูกเนี่ย เดี๋ยวนะ เจ็บจนน้ำตาหวานถูก
ถูก
อ่ามันถูกขึ้นยก
ถูกวิชามาร
เจ็บจนน้ำตาหวานถูก
ถูก
ลากขึ้นเบิดเว้ากะแห้งงึด
แหง บ่คิดหัวสิปงเขาไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามาร
ถูกเต็มเต็มถูกเต็มคำเลย
ถูก ถูก
อ่าเจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตาตาก็ตก
ถูกวิชา ถูกวิชามารตบตา
แต่ตอนนี้ตัวรองถูกวิชาตัวรองสี่อยู่ให้เป็นถูกวิชามารถูกเต็ม
ครับ ถูกเต็ม
อ่า
ไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
แบบนี้แหละแบบนี้แหละอ่าแบบนี้แหละถูกแล้ว
ทำไมครับ
อ่า
คิดหัวสิปงเขาไผสิเตือนสิเว้าบ่เอาหูตรง เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตา
ถูกแล้วถูกแล้วเอาต่อ
เอามาเอามาต่อไปเหรอ
ต่อต่ออ่าต่อไปเลย
เจ็บจนน้ำตาหวานถูกวิชามารตบตาถือเขามางสัญญาจนน้ำตาหง ย้อนว่าหักเขาหลายงมงายให้ใจบ่จง เขาถิ่มได้แต่ยืนงง ปานไก่ตาแตก ย้อนบ่เพื่อหัวใจไว้เจ็บ สุดท้ายถือสังเกตว่า ถือเขาตัวให้กินยาแทนเขาลงหาเขา
เนี่ยตรงเนี้ย
จนตาย
เขาตัว